โอ้โห ช่องนี้สามารถใช้ เอ ไอ นะครับ สร้างผู้ติดตามได้ถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคน แล้วก็สามารถสร้างรายได้ต่อเดือนจาก YouTube ได้อยู่ที่ สี่แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทต่อเดือน ทำยังไงโดยใช้ เอ ไอ ไปรับชมกันครับ
อาชีพใหม่มาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ คิว Q Money Mentor นั่นเอง เมื่อวานเนี่ยผมได้ทำการ broadcast ไปใน ไลน์ โอ เอ เนาะใครที่เป็นเพื่อนกับผมใน ไลน์ โอ เอ เนี่ยก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ก็พูดถึงเรื่องอาชีพใหม่ที่จะมาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า ที่เรียกว่าอาชีพ Youtube Automation ผมขึ้นแชทให้ดูว่า โอ้โห แชทแตกกันเลยทีเดียวนะครับ มีคนสนใจเยอะมากๆ แล้วผมพูดตรงๆว่าตอนนี้ชาวต่างชาติเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนที่แล้วแล้วนะครับผม แต่วันนี้ครับคนไทยก็เริ่มเริ่มทำเข้ามา แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่เคยได้ยินมาก่อน ผมก็จะบอกว่าอันนี้คืออาชีพใหม่ที่สามารถกินรายได้ได้ยาวๆครับ ทำไมคิวถึงบอกว่ามันสามารถกินได้ยาวๆ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังไปเรื่อยๆนั่นเอง การทำอาชีพ Youtube Automation เนี่ยคิวต้องแยกแบบนี้ให้กับทุกคนได้ฟังก่อนเนาะ คือการทำรายได้บนโลกออนไลน์ครับจะแบ่งแยกหลักๆเป็นทั้งหมด สอง แบบเนาะ แบบที่หนึ่งนะครับนั่นก็คือการขายของออนไลน์อย่างเช่นที่คิวได้สอนไปในหลาย ๆ คลิปไม่ว่าจะเป็นการทำนายหน้า หรือว่าการเปิดร้านค้า dropship หรือว่ามีร้านค้าตัวเองมีสินค้าตัวเองอันเนี้ยคือการขายสินค้าออกไปแล้วเราก็ได้กำไรส่วนต่างตรงนั้นเข้ามา เรียกว่าเป็นการสร้างรายได้บนโลกออนไลน์ถูกต้องไหมครับ กับอีกช่องทางหนึ่งเนี่ยนั่นก็คือการที่เรา สร้างยอดวิวนั่นเองนะผมสร้างยอดวิวแล้วเราจะมีรายได้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่ชมคิวทาง YouTube เนี่ย เพื่อนๆพี่ๆทุกคนรู้ไหมว่าคิวเนี่ยได้รับรายได้จากช่อง YouTube นะครับไม่มีการขายสินค้าเลยนะ แต่ได้มาจากยอดวิวนั่นเองอ่าถ้าเกิดใครเคยได้ยินคำนี้ว่าเฮ้ยเราทำคลิปมียอดวิวเนี่ยเราก็สามารถได้รายได้แล้วหรอ ใช่ครับไอ้วิธีนี้เนี่ยมันมีมาตั้งนานแล้ว แล้วอย่างเช่นข่าวดัง ๆ ที่เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาพี่คนนี้เขาเก่งมากๆ ใช้มือถือแค่เครื่องละ สองพัน นิดๆเนี่ยเขาก็สามารถสร้างรายได้จากยอดวิว ผ่านทาง Facebook เนี่ยได้มากกว่าครึ่งล้านบาทกันเลยทีเดียวเนี่ยผมขึ้นข่าวให้ดูโอ้โหสุดยอดมากๆนะครับผมซึ่งเราก็จะเรียกช่องทางนี้ว่าเป็นการสร้างรายได้จากยอดวิวนั่นเอง ยอดวิวเนี่ยเราจะได้รายได้มายังไงนะครับผมได้มาจากโฆษณาที่ขึ้นก่อนดูคลิปนั่นเองอ่าใครที่ดูคลิปของคิวผ่านทาง YouTube นะครับก็จะมีโฆษณาขึ้นก่อนใช่ไหมถ้าเกิดคุณไม่ซื้อพรีเมียมนั่นแหละครับเราครีเอเตอร์อย่างเช่นคิวเนี่ยหรือหลายๆคนที่ทำคลิปวิดีโอลงบน YouTube หรือว่าบน Facebook เขาก็จะได้ค่าโฆษณาตรงนั้นนั่นแหละมาเป็นเงินนั่นเองนะครับนั่นแหละครับมันก็เลยเกิดคำว่า Youtube Automation ขึ้นมาอ่า YouTube นะครับเราก็ว่าง่ายๆก็คือเราต้องทำคลิปวิดีโอขึ้นมาใช่ไหมคิวบอกตรงว่าการทำ YouTube ปกติเนี่ยก็เหมือนที่คิวกำลังอัดคลิปให้กับทุกคนดูอยู่นะครับยิ่งมีคนดูเข้ามาเยอะๆเนี่ยคิวก็จะได้ตังค์ใช่ไหมแต่เราต้องมาอัดคลิปวิดีโอเองถูกต้องไหมครับแต่ปัจจุบันครับที่ชาวต่างชาติเขานิยมทำมากๆนั่นก็คือการทำแบบ YouTube Automation ก็คือคุณให้ เอ ไอ มาทำคลิปวิดีโอให้กับคุณเลย ไม่จำเป็นที่จะต้องทำคลิปเองนะครับผมไม่จำเป็นต้องพากย์เสียง ไม่จำเป็นต้องทำรูป ไม่จำเป็นต้องออกมาพูดหน้ากล้องแบบนี้ ใครที่ไม่ชอบพูดหน้ากล้อง ก็สามารถทำได้ครับผม แล้วผมจะบอกว่าการทำ Youtube Automation ครับ ชาวต่างชาติเนี่ยเขาทำกันมาแล้วได้รายได้เยอะมากๆเลย เดี๋ยววันนี้คิวมีตัวอย่างให้กับทุกท่านได้ดูครับ ซึ่งพออาชีพนี้เข้ามาในไทยก็อดไม่ได้ครับที่คิวต้องพูดเพราะว่ามันจะตอบโจทย์กับเพื่อนๆพี่ๆหลายๆคน มันจะตอบโจทย์กับพี่ๆหลายๆคนที่แบบเฮ้ยคิวพี่ไม่อยากออกหน้ากล้องพี่ไม่อยากขายของ แต่พี่อยากมีรายได้บนโลกออนไลน์ทำยังไงนะครับผมและอย่างเช่นที่คิวบอกไปว่ามันยั่งยืนนั่นก็คือการสร้างรายได้บน Youtube Automation เนี่ยมันเป็นการสร้างรายได้จากยอดวิวครับฉะนั้นแหละครับคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยยิ่งมียอดวิวมากขึ้นเท่าไหร่แสดงว่าคุณก็จะได้เงินมากขึ้นเท่านั้นนั่นเองเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ แต่ก่อนจะไปฟังครับ ก็เลยไปติดตามหนึ่งแฟนเพจนะครับ นั่นก็แฟนเพจของ Q Money Mentor แล้วก็ TikTok Q Money Mentor ครับ ไปรับชมกันครับผม โอเคครับผมและนี่นะครับ ก็จะเป็นช่องตัวอย่างนะว่าเราจะทำ Youtube Automation กันแบบใหม่นะ คิวเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะเคยเห็นคลิปแบบนี้นะครับผม แต่ถ้าไม่เคยเห็นวันนี้ก็คือเปิดอาชีพใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า แล้ว บอกตรงว่าสามารถสร้างรายได้ได้แบบช่องทางนี้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะ เรามาเปิดดูกันก่อนนะครับ นี่ครับ ช่องเขาก็จะทำแนวคลิป ประมาณตัวการ์ตูนแบบนี้นะครับ
It rained all night long.
อ่ะนะครับ คือตัวช่องของเขานะครับ จะทำคลิปประมาณนิทานเกี่ยวกับกระต่ายและแมวเนาะกระต่ายเนี่ยก็ไปเจอแมวที่นอนอยู่บนถนนนะครับ แล้วก็เก็บมาเลี้ยงดูนั่นเองก็คือเขาใช้นะครับ เอ ไอ ในการสร้างภาพแล้วก็ตัวการ์ตูนต่างๆ รวมไปถึงการพากย์เสียงนะครับ ให้กับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอนิทานนั่นเอง โดยที่เขาไม่จำเป็นต้องทำเองครับ รู้ไหมครับว่าช่องนี้ครับเขาสามารถสร้างรายได้บน YouTube นะได้อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด บาทต่อเดือนกันเลยทีเดียว ซึ่งเราก็เข้าไปดูคลิปของเขาได้เลยนะครับทุกคนเราก็กดที่หน้าช่องของเขาได้เลย ปึ๊บ เนี่ยครับเขาก็จะมีคลิปประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับก็คือเขาจะใช้ เอ ไอ ทำหมดเลยนะครับผมว่าจะเป็นคลิปนี้คลิปนี้หรือว่าคลิปนี้เนี่ยเขาก็ใช้ตัวของ เอ ไอ ทำขึ้นมานั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกวิธีกันครับ step ที่หนึ่งนะครับเราจะใช้ตัวของ ChatGPT เนาะนะครับ ChatGPT เนี่ยสามารถใช้ตัวฟรีได้อะผมรู้สึกว่าเฮ้ยผมดูนิทานของช่องนี้แล้วผมอยากทำตามอยากมีรายได้เท่ากันนะครับเราก็กดแชร์ไปเลยนะครับเราก็กดคัดลอกลิงก์นะครับเราก็วางมาให้ ChatGPT ครับแล้วเราก็บอกว่า อยากได้นิทานคล้าย แนวนี้ ช่วยสร้าง ให้หน่อย พร้อม เปลี่ยน ตัว ละครด้วย อ่ะ นี่ผมก็จะโยนไปเลย ได้เลยนิทานในแนวเดียวกัน แต่จะเปลี่ยนตัวละครในเรื่องให้น่าสนใจและแต่งต่อเอาไว้นิดนึง นี่เห็นไหมเป็นหมาป่ากับกระต่ายเจ้าเล่ห์นี่ครับเนี่ยเขาก็สร้างนิทานออกมาให้เราโดยที่เราไม่ต้องคิดเองนะครับสำหรับใครที่แบบเฮ้ยเราจะทำคลิปแบบนี้ทำ Youtube Automation ได้หรอนะครับ นี่เรามีเครื่องมือที่เรียกว่า ChatGPT เนี่ยเขาก็สามารถคิดแทนเราได้เลยนะครับผมนะ หรือว่าเราต้องการแบบให้น่าสนใจกว่านี้อ่ะให้น่าสนใจกว่านี้ ว่านี้ช่วงนี้เทศกาลที่ผมอัดคลิปเนาะก็จะเป็นวาเลนไทน์นะครับผม อยากให้ เกี่ยว กับ วัน วาเลน ไทน์นะ ได้ไหมนี่จดหมายรักของนกฮูกอ่าเห็นไหมโอ้โหก็ เปลี่ยนออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม แต่ตัวที่ผมจะทำนะครับนั่นก็คือผมจะทำเป็นภาษาอังกฤษเพราะผมต้องบอกก่อนว่าเราทำ YouTube นะครับเราสามารถทำได้หลายภาษาครับแต่ถ้าเราทำภาษาเป็นภาษาอังกฤษไปเลยเนี่ยเราจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่มากกว่ารวมไปถึงนะครับค่าโฆษณาที่เราจะได้เนี่ยจะได้เยอะกว่าที่ไทยนั่นเองยกตัวอย่างเช่นนะครับว่าง่ายๆสมมติคลิปในแนวเดียวกันเลยนะเราทำเป็นคลิปต่างชาติเราได้ หนึ่งแสนวิวกับทำเป็นคลิปคนไทยได้ หนึ่งแสนวิวเนี่ยคลิปต่างชาติเราจะมีรายได้มากกว่านั่นเองนะครับผมก็จะบอกให้ ChatGPT นะครับเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษนั่นเองอ่าเห็นไหมเราก็ได้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะ อ่ะต่อมานะครับหลังจากที่เราได้นิทานออกมาทั้งเรื่องนะครับผมเราก็จะให้ตัวของ ChatGPT เนี่ยแบ่งฉากยกอย่างเช่นเราไปดูตัวอย่างของเราเนาะมันก็จะเป็นทีละฉากเนาะอ่าในฉากแรกนะครับสิงโต กำลังจะตกนะครับกระต่ายอุ้มอะไรเห็นไหมมันจะเป็นฉากฉะนั้นแล้วเวลาเราจะทำนิทานเรื่องหนึ่งขึ้นมานะครับเราก็ต้องมีฉากก่อนนะครับผมอ่ะ ผมก็เลยให้เขาครับช่วยทำเป็นฉากทีนะจะนำไปสร้างภาพก็บอกเขาตรงๆไปเลยนะครับ เออนะครับนี่คือฉากสำหรับนี่ซีนที่หนึ่งนะครับนี่เห็นไหม ฉากที่หนึ่งนะครับอ่าเห็นไหมผมก็ได้มาแล้วสาม สี่ ห้าฉากนะครับผมโอเคนะครับหลังจากที่เราได้ฉากมาทั้งหมดเจ็ดฉากเนาะเราก็ทำต่อได้เลยสำหรับใครนะครับที่ใช้ตัวของ ChatGPT แบบ เสียตังค์นะครับก็สามารถใช้ ChatGPT เจนภาพต่อได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดใครนะครับ อยากใช้ตัวฟรีนะครับสำหรับตัวของ ChatGPT เนี่ยเราสามารถเจนภาพฟรีได้แค่หนึ่งรูปนะครับผมลองเจนขึ้นมาก่อน เจนได้ไหมปั๊บ เจนเลยไหม นี่เห็นไหมโอ้โหเราก็ได้ภาพมาแล้วสำหรับใครที่อยากใช้ตัวฟรีนะครับก็มีหลายตัวเลยนะครับผมตัวที่คิวอยากจะแนะนำเลยนะสำหรับใครที่อยากใช้ตัวฟรีนะครับก็เป็นตัวของ Lapiel ก็ได้นะตัวนี้คิวก็ยังไม่เคยทดลองใช้แต่เขาบอกว่ามาแรงมากๆแล้วก็ใช้ฟรีไม่จำกัดนะครับผมโอเคหลังจากที่เราได้รูปฉากแรกนะครับผมก็จะไปสร้างฉากสอง สาม สี่ ห้าต่อกันเลยนะครับผมอ่าโหถือว่ารูปออกมาได้ดีเลยนะครับผมนี่นะครับทีละฉากเนาะ ปึ๊บจากนั้นนะครับเราก็บันทึกรูปไปได้เลยสำหรับใครบันทึกรูปแบบคิวนะครับให้เราดูนะครับว่าตัวไฟล์ที่เราบันทึกมานะครับถ้าเป็น .web เนี่ยมันใช้ต่อ ยากนะครับผมเออนะครับมันใช้ต่อยากเวลาเราจะไปโยนอีกแอปแอปหนึ่งนะครับเพื่อที่จะทำให้ภาพของเราเนี่ยกลายเป็นวิดีโอเนาะมันจะโยนไม่ได้นะครับถ้าเกิดเราเป็น .web นะคิวแนะนำว่าให้ทำการ print screen นะครับหรือว่าแคปหน้าจอสำหรับวิธีการทั้งหมดนี้นะทุกคนที่มีมือถือเครื่องเดียวก็สามารถทำได้นะครับผมเราก็แคปหน้าจอซึ่งการแคปหน้าจอในมือถือเนี่ยทุกคนทำเป็นอยู่แล้วนะถ้าทำไม่เป็นเนี่ยแต่ละรุ่นมันแคปไม่เหมือนกันนะคิวก็ไม่สามารถบอกได้นะแต่คือมันทำไม่ยากนะครับผมทำไม่ยากเนาะ โอเค แล้วก็กดบันทึกไปโอเคนะครับหลังจากที่เราได้หมดสามฉากแล้วเนาะผมก็ใช้ตัว ต่อไปนะครับที่เรียกว่า เอ ไอ ที่ชื่อว่าหายลู่นะฮะหายลู่ เอ ไอ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคือตัวนี้มันจะทำให้ตัวของภาพของเราเนี่ยกลายเป็นวิดีโอนั่นเองนะครับผมอ่าลองตอนนี้เลยนะครับนี่นะครับภาพเป็นวิดีโอนะครับเลือกหมวดเข้าไปอ่ะเราก็อัปโหลดเข้าไปครับ แล้วเราก็เลือกภาพไปนะครับอ่าช็อตแรกก่อนนะเราก็ปลดปล่อยความคิดสร้างสรรค์ของคุณอันนี้เราสามารถเอาพวก ฉากที่ตัวของ ChatGPT เนี่ย มาวางได้นะครับเพื่อให้ตัวของ เอ ไอ ที่เขาเจนจากรูปภาพเนี่ยเป็นวิดีโอ จะได้ทำพฤติกรรมตามตัวสคริปต์นี้เลยนั่นเองนะครับอ่าซึ่งอันนี้ใช้งานได้ฟรีนะครับแต่จะมีเงื่อนไขการใช้งานอยู่เนาะนะครับแล้วก็กดได้เลยนะครับสร้าง ผมเคยใช้ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นของ King เอ ไอ ซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับในการที่จะสร้างภาพภาพหนึ่งออกมารอนานมากนะครับผม รอนานมากตัวนี้เร็วกว่านะครับตัวนี้เร็วกว่านะครับรอแป๊บนึงครับผมก็เจนอันที่สองเลยนะครับ เราก็ต่อสิ่งที่สามเลยนะครับ อ่ะนะครับก็ประมาณนี้มันจะมีทั้งหมดเจ็ดฉากนะเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเจ็ดฉากนั่นเองใน step ถัดมานะครับสิ่งที่เราต้องควรมีนั่นก็คือการพากย์เสียงนั่นเองซึ่งการพากย์เสียงเนี่ยเราจะพากย์เองก็ได้หรือว่าใช้ เอ ไอ ในการพากย์ก็ได้แต่ เอ ไอ ที่คิวใช้นะครับในการพากย์คิวจะใช้เป็นตัวของ ChatGPT นั่นแหละครับผมซึ่งตัวของ ChatGPT ถ้าเกิดเราใช้ในมือถือเนี่ยเราสามารถกดค้างแบบนี้ได้เลยนะครับแล้วมันจะมีคำว่าอ่านออกเสียงนี่มันก็จะอ่านออกมาให้เราเลยนั่นเองนะครับผม
Scene one. The Shy Owl in the Forest. A peaceful
อ่าเห็นไหมครับก็จะประมาณนี้เราก็จะให้เขาอ่านนิทานตอนที่เขาสร้างมาให้เราตอนแรกจำได้ไหมทุกคนที่ให้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมนี่นะครับแล้วเราก็กดอ่านออกเสียงซึ่งในตอนนี้นะครับเราจะทำการบันทึกเสียงตัวนี้ลงไปในเครื่องของเรา เราจะบันทึกด้วยการบันทึกหน้าจอนั่นเองนะครับโอเคครับหลังจากที่เราทำการบันทึกเสียงแล้วก็ได้ภาพได้วิดีโอเรียบร้อยแล้วก็จะไปประกอบกันใน CapCut นั่นเองนะครับผม
People only cared about things that shone in the light. Noir felt lonely all the time. It wandered everywhere, lurking beneath feet, under trees, and in dark corners, but was never seen, never loved, because who would care about a mere shadow?
แล้วก็จบไปนะครับสำหรับการทำอาชีพ Youtube Automation นะครับทำทุกขั้นตอนคุณก็จะได้คลิปวิดีโอออกมาแล้วเราก็เอาไปเผยแพร่บน YouTube ได้เลย ซึ่งสายการทำ Youtube Automation เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายสายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นสายบุญนะครับสายเสียงทำสมาธิอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันหรือว่าสายเล่านิทาน สายแบบว่าสร้างแรงบันดาลใจนะผมสร้างแรงบันดาลใจอย่างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะแต่ปัญหาก็คือขั้นตอนเนี่ยมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมกว่าเราจะได้ทีละขั้นตอนเนี่ยเราก็ต้องใช้ เอ ไอ หลายตัวมากๆเลยครับมันก็เลยทำให้มีคนเข้ามาทำค่อนข้างน้อยเลยนะผมมันก็จะเป็นปัญหาหลักๆนั่นเองรวมไปถึงนะครับบางคนครับไปใช้ตัวพากย์เสียงที่ไม่ดีตัดต่อไม่เก่งใน CapCut เนี่ยเสียงกับภาพไม่ตรงกัน ทำให้ไม่ได้คลิปที่มีคุณภาพแล้วก็ยอดวิวน้อยครับ วันนี้ครับคิวก็เลยได้เปิดคอร์สตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า เอ ไอ Youtube Automation นะครับผมตัวนี้นะครับจะสอนเกี่ยวกับการทำ Youtube Automation นะครับ คุณแค่เพียงคลิกแค่ สอง คลิก คุณก็สามารถได้ทั้งภาพวิดีโอนะครับ แล้วก็พากย์เสียงเสร็จพร้อมกันเลยภายในแค่ สอง คลิกเท่านั้นนะครับผม และต่อด้วยครับคอร์สนี้นะครับคิวจะสอนวิธีการทำ YouTube ที่คิวก็ทำอยู่ในปัจจุบันนี้ให้กับเพื่อนๆได้ฟังว่าการสร้างรายได้ใน YouTube ครับมันจะเป็นกราฟแบบนี้ ถ้าเกิดเราทำ เอส อี โอ ได้ดี เวลาเขา search เจอคลิปเราดูคลิปเราจนจบเนี่ยเราจะได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น อันนี้คิวก็บอกไว้หมดเลยครับรวมไปถึงครับเพื่อนๆพี่ๆที่ไม่เคยสมัครแม้กระทั่ง Google นะครับในการใช้ทำช่องในการสร้างรายได้จาก YouTube อันนี้คิวก็สอนครับและเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเลยนะนั่นก็คือถ้าเกิดเราได้รายได้จาก YouTube แล้วถอนไม่เป็นเนี่ยถอนเข้าบัญชีไทยไม่ได้เนี่ยเราทำยังไงทุกขั้นตอนครับคิวมีสอนตั้งแต่เริ่มต้นแบบจับมือทำเกี่ยวกับการทำ YouTube Automation ครับกว่าคิวจะได้เทคนิคมาทั้งหมดนี้ครับคิวเสียค่าเรียนไปเยอะมากๆรวมไปถึงนอกจากจ่ายค่าเรียนไปเยอะมากๆคิวยังเสียตังค์ไปซื้อตัวของ เอ ไอ ที่แบบซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้มันไม่ใช่หลักหมื่นบาทกันเลยทีเดียววันนี้ครับคุณไม่จำเป็นต้องไปงมเองครับวันนี้คุณสามารถเริ่มได้ที่นี่เลยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจตัวของ Youtube Automation ตัวนี้นะครับสามารถพิมพ์สนใจไว้ที่ตรงคอมเมนต์ครับแล้วทักไปที่ลิงก์ใต้โปรไฟล์นะครับพิมพ์คำว่า วาย เอ ศูนย์ หนึ่ง จะมีรายละเอียดคอร์สให้กับทุกคนได้ดูครับปกตินะครับราคาคอร์สนี้นะอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับสำหรับรอบนี้เป็นรอบแรก Pre-order สำหรับเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube เท่านั้นครับจาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ เหลือแค่เพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมจำกัดอยู่ที่ ห้าสิบ สิทธิ์เท่านั้นครับตัวคอร์สตัวนี้เรียนวนเรียนซ้ำได้ตลอดชีพเลยนะครับผมสงสัยตรงไหนสามารถสอบถามทั้ง ไลน์ โอ เอ ส่วนตัวแล้วก็ในกลุ่มได้เลยนั่นเองนะครับและพิเศษนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆใน YouTube ที่คิวรักมากๆนะครับคิวพิเศษแถม หนึ่ง คอร์สนะครับนั่นก็คือตัวของคอร์ส Marketplace แชทแตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคอร์สนี้เป็นคอร์สพลิกชีวิตของคิวเนาะคุณสามารถเอาสินค้าไม่ว่าจะเป็นบ้านรถหรือว่าสินค้าทั่วไปสายชาร์จเบาะโซฟาเนี่ยคุณสามารถเอาไปอัพราคาเพิ่มแบบหลักพันหรือหลัก สองสาม เท่าอยู่ในแอปนั้นได้เลยแล้วก็มีวิธีขายโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องสร้างอะไรใหม่เลยครับคุณมี Facebook คุณมีมือถือคุณก็สามารถทำการขายของบน Marketplace ได้แล้วคิวจะแอบบอกนะครับว่ามีนักเรียนของคิวเนี่ยทำกำไรกับรถมือสองเนี่ยได้มากกว่าคันละเกือบแสนบาทกันเลยทีเดียวโอเคนะครับจากคอร์สนี้ก็ถ้าเกิดใครนะครับอยากได้คอร์สตัวนี้แถมไปด้วยก็อย่าลืมนะครับทักมาให้ทัน ห้าสิบ สิทธิ์แรกแล้วก็ถามแอดมินก่อนนะว่าเราได้ตัวนี้หรือเปล่าถ้าทันคุณก็ได้ไปเลยครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีแล้วครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนบนหน้าจอคุณเป็นคนแรกๆสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม